สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ อุ้ยชุดนี้น่ารักมากมายสวยด้วย ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคะอุยราคาเบามาก รุ่นนี้ 520 บาทเท่านั้นคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวมาดู detail กันก่อนเนาะรุ่นนี้เริ่มจากเนื้อผ้าก่อน ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดร่องนะคะ เห็นแขนยาวแบบนี้ทำให้ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ นี่ยืดหยุ่นเนื้อดีไม่ต้องรีดแล้วนะคะ แล้วก็กระดุมจริงประยุกต์เปิดให้นมน้องได้ มีสายผูกด้วยคุณแม่ค่ะ เวลาคุณแม่อยากให้ดูกระชับก็รูดไปได้เลย แล้วก็รอบท้องก็ได้เยอะด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นงาน repeat นะคะ เคยมีมาขายแล้ว เพราะฉะนั้นได้ของดีราคาไม่แพงไปแน่นอนค่ะ ส่วนปลายแขนนะคะ คุณแม่สามารถถกขึ้นมาได้นะ มันจะไม่ทำให้แบบดูรุ่มร่ามจนเกินไปเนาะอ่ะมีทั้งหมด 2 ไซส์ค่ะที่แมนใส่อยู่คือไซส์ M รอบอกได้ 36 ไซส์ L อกได้ถึง 38 520 บาท คุณแม่ท่านไหนสนใจอยากได้ไซส์อะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะทัก inbox มาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้สวยใส่แล้วผอมแน่นอนค่ะ